สำนักพระราชวังเปิดให้พสกนิกรเข้ากราบถวายบังคมพระบรมรูป สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช ณ ปราสาทพระเทพบิดร พร้อมจัดสถานที่ให้หน่วยงานต่างๆ และพสกนิกร ได้ลงนามถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ระหว่างวันที่ 27 ถึง 29 กรกฎาคม 2567 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้พสกนิกรเข้ากราบถวายบังคมพระบรมรูป สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช ณ ปราสาทพระเทพบิดรในพระบรมมหาราชวัง โดยในวันนี้ ณ ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง มีผู้แทนหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ได้นำแจกันดอกไม้ ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และลงนามถวายพระพร อาทิ หน่วยราชการในพระองค์ นำโดยพลอากาศตรีสุพิชัย สุนทรบุระ รองเลขาธิการพระราชวัง กระทรวงคมนาคม สำนักนายกรัฐมนตรี สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ พุทธสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ สมาคมช่างภาพผู้สื่อข่าวโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ โรงเรียนราชินีบน สภาสมาคมสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์ สมาคมสตรีไทยคาทอลิก คณะสมาคมนักธุรกิจสัมพันธ์แห่งประเทศไทย องค์กรทูตสันติภาพ มูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์ มูลนิธิยุวไทยสากล พรรคก้าวไกล มูลนิธิดร.ธวัช มกรพงศ์ สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญ สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย มหาวิทยาลัยศิลปากร ตำรวจภูธรภาค 1 และกลุ่ม BJC Big C และที่บริเวณเต็นท์ข้างตึกศาลาลูกขุนใน มีศิษย์เก่าและนักเรียนทุนการศึกษาพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร มทส รุ่นที่ 1 ถึง 15 จำนวน 1,014 คน ไปลงนามถวายพระพร และพสกนิกรไปลงนามถวายพระพรอย่างต่อเนื่อง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติ และความผาสุกร่มเย็นของอาณาราษฎร ข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์ พร้อมใจกันร่วมบริจาคโลหิต ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์จากสำนักพระราชวัง สำนักงานองคมนตรี กองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ และกองบัญชาการนายตำรวจราชองครักษ์ประจำพระองค์ พร้อมใจเข้าร่วมบริจาคโลหิต ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบในพระบรมมหาราชวัง โดยมีโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช กรมแพทย์ทหารอากาศเป็นหน่วยบริการในการรับบริจาคโลหิต โดยในวันนี้มีข้าราชบริพารผ่านการคัดกรองร่วมบริจาคโลหิตจำนวน 106 คน ได้โลหิตจำนวนรวม 47,700 ซีซี ทั้งนี้สำหรับการบริจาคโลหิตในครั้งนี้มีกำหนด 3 วัน ตั้งแต่วันที่ 23 ถึง 25 กรกฎาคม 2567 มีผู้บริจาคโลหิตผ่านการคัดกรองจำนวน 440 คน และได้โลหิตจำนวนรวม 198,000 ซีซี เพื่อนำไปใช้เป็นโลหิตสำรองสำหรับใช้รักษาพยาบาลแก่ผู้ป่วยในโรงพยาบาลต่างๆต่อไป ซึ่งความพร้อมใจกันในการร่วมบริจาคโลหิตของข้าราชบริพารในพระองค์ในวันนี้ แสดงให้เห็นถึงการเป็นแบบอย่างของข้าราชการที่ดี เสียสละ อุทิศตน ช่วยเหลือและทำความดีเพื่อส่วนรวม ปฏิบัติตนตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงจะให้ประเทศชาติมั่นคง และประชาชนมีความสุขอย่างยั่งยืนสืบไป
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 วันนี้ณ ลานพระศรีศากยทศพลยา คณะสงฆ์หนกลางร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์นวคหายุสมธรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 วันนี้ณ ลานพระศรีศากยทศพลยานพุทธมณฑลอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนกลาง นำพระสงฆ์ในเขตปกครองคณะสงฆ์หนกลางกว่า 3,000 รูป ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์นวคหายุสมธรรม เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีนายพีรพันธ์ สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และผู้แทนหน่วยงานทั้งภาครัฐเอกชน ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติร่วมพิธี พิธีเจริญพระพุทธมนต์นวคหายุสมธรรมแปลว่า ธรรมที่เสมอด้วยอายุแห่งการกำหนดด้วยองค์เก้า หรือธรรมเป็นเครื่องเสมอด้วยอายุนพเคราะห์ นิยมสวดในการทำบุญอายุตามหลักทางโหราศาสตร์ สอดแทรกหลักธรรมอยู่ภายใน ซึ่งสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช พระองค์ที่ 9 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ทรงพระนิพนธ์
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิ ระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถือ อันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญ ระหว่างวันที่ 20 ถึงวันที่ 29 กรกฎาคม 2567 ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store และในโอกาสนี้สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 23 ถึง 29 กรกฎาคม 2567 จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน